โอเคนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พบกับรายการ Me and Friend นะคะทุกคนถามว่าทำไมวันนี้ไม่มี intro นะคะ โอเคก็อย่าไปใส่ใจนะคะ ซึ่งทำไมเรามีนี่ skin Minecraft ของพี่เต้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม มีได้ไงเอ่ยให้ทาย คือพี่ไปทำ skin มานะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำ skin กันเลยไป โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้โหลดตัวนี้มาเลยเดี๋ยวตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ skin Toolkit for Minecraft นะคะ ก็กดมันเข้าไปเลยไป แล้วก็กดเขียนว่า Minecraft จะเป็นของพี่แคทเกรมนะคะ เอาเป็น พี่เวฟนะ พี่เวฟได้ปะวะ แป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง โอเคค่ะ มาเขียนตามเราเลยนะคะ ถ้าใครโหลดเสร็จแล้ว แป๊บนึงหาไม่เจอ จะพิมพ์ช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ K K K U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  N G นะคะ แล้วก็แป๊บหนึ่ง ก็กดค้นหาเลย เห็นไหมเอ่ย นี่พี่เวฟนะคะ ก็กดเข้าไปเลย จะมีผ้าคลุม เอื้อ หน้าหาย โอเค อุ้ยเพื่อทำ skin พี่เขาเลอะ ชิปเปลี่ยนสีให้พี่เขาหน่อยก็ได้เนาะ เอาเข้ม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  เข้มเข้มหน่อย ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะได้มั้ง โคตรพ่อโคตรแม่ ชิบหายละ เอาใหม่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พี่เวฟ นะคะ เอาใหม่ คุงก็U N K ค้นหา นี่ ตัวใหม่ โอเค ประมาณนี้นะคะ โอ้ เยี่ยม อย่าโดน อย่าโดน อย่าโดนไอ้หนู โอเคค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็กดตรงสามเหลี่ยมเข้าไป แล้วก็ print screen นะคะ ก็รอ แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ออกเลย แล้วก็ออกได้แล้วนะคะ แล้วจากนั้นก็เข้า Minecraft นะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งรอ โชว์โง่อีกแล้วกู นี่ค่ะ แล้วก็กดเป็นไม้แขวนเสื้อนะคะแบบโอเคค่ะ ก็กด Close New Skin นะคะ มันอยู่ไหนวะ เอ้ย แป๊บ แป๊บ แป๊บนะ ผิดปะวะ เออ ผิด ซึ่งอันนี้จะโหลดยากนิดนึงนะ อันนี้กดโหลดหลายรอบมากเลย ขอบอกเลย ของพี่เวฟเนี่ยแหละ What the fuck เพวิทครับผม นี่ เนี่ย กดไอ้หำ แล้วก็กดจนกว่ามันจะปริ้น ให้เรา ปริ้นเซ่ปริ้นเซ่ปริ้นปริ้น กูว่าแค่นี้มันก็น่าจะปริ้นให้กูแล้วแหละ เยี่ยมไปเลย ไม่ได้ออก โอ้ยอีห่าเอ้ย ขอแนวตั้งนะ มองไม่เห็น นี่อยู่น่ารักแล้ว โอเค นะคะ ก็กดตรงตัวพี่เขาเลย แล้วหลังนั้น ไม่ใช่ โอ้ยห่า เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็กดไปตรงตัวพี่เวฟนะคะ
ครับ
แล้วก็ออกนะคะ
ครับ
แล้วก็กดเข้าไปใน Minecraft นะคะ
ครับ ทำงี้นิสัยไม่ดี
แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะ
น้ำมัน ไม่เอาเลย
โอเคค่ะ ตอนเวลาเราเข้ามานะคะ เราก็กดไปตรงไม้แขวนนะคะ แล้วก็กด choose แล้วเราก็จะได้มานะคะ แล้วก็กดไป ร
ต้นไหนวางของนั่น
อมันเปลี่ยนให้นะคะ โอเค
สามแม่ครัวนี่เท่าไหร่
ก็ประมาณนี้นะคะ เย่ได้เป็นตัวของพี่เวฟแล้วนะคะ เปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนชื่อเป็นพี่เวฟเนาะ ซึ่งโคตรเทพไปเลยนะคะ ส่วนนักแข่งเกมคนอื่นๆนี่ไม่รู้เนาะ ต้องเอาของฟรีแล้วนะคะ โอเค ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบตัวลาเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ